ตื่นเต้นลิซ่าBLACKPINKโผล่กลางเวทีไนท์คลับแซบไฟลุกทั่วลาสเวกัสเดินสายโปรโมทเพลงกันแบบรัวๆทั่วอเมริกาสำหรับไอดอลสาวคนเก่งลิซ่าBLACKPINKหรือลลิสามโนบาลที่ตอนนี้ทำงานที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งก่อนหน้านี้ลิซ่าBLACKPINKก็เพิ่งให้สัมภาษณ์ในรายการวิทยุ 102.7 KIIS FM Radio โดยคุณโจโจ้ไรอีกด้วย ล่าสุดได้สร้างความฮือฮาแตกตื่นให้กับ Blink ทั่วโลก เมื่อดีเจชื่อดังอย่างดีเจสแน็คได้พาลิซ่าไปปรากฏกายกลางเวทีที่ซกไนท์คลับที่ลาสเวกัสกลายเป็นปรากฏการณ์สุดตะลึงของแฟนๆทั่วโลก เพราะว่าไม่ได้เห็นโหมดนี้ของลิซ่ามานานมาก มันเกินคาดจริงๆ และดูเธอเองก็แฮปปี้และ enjoy กันแบบสุดๆเลยแหละค่ะ